ในราคาเนี้ยพี่เจ้าของก็ซื้อของเองแล้วก็รวมค่าแรงช่างเนี่ยเจ็ดหมื่นนะครับแต่ถ้าช่างเขารับเนี่ยช่างสมปองก็รับ เจ็ดหมื่น ก็แบบนี้ได้นะครับสร้างบ้านได้หลายแบบหลายสไตล์นะอยู่ที่คุยกันก็สามารถโทรหาช่างสมปองได้โดยตรงนะครับทางผมผ่านมาเนี่ยก็เลยมารีวิวและที่สำคัญฝากไว้ด้วยนะใครอยู่อำเภอบ้านค่ายนะครับตะลุยเกษาตัดผมชายนะครับฝากมาอุดหนุนพี่ๆเขาด้วยนะ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับน้องบูมคนรักบ้านสไตล์โมเดิร์นนะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูไอเดียการสร้างร้านตัดผมในงบ เจ็ดหมื่น บาทนะครับผมว่าโอเคเลยนะกับราคาแล้ววัสดุที่ได้ถ้าใครพร้อมแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเราไปรับชมกันเลยนะครับ Let's go มาครับท่านผู้ชม ที่ผมยืนอยู่เนี่ยเส้นนี้จะไปวังจันทร์นะแล้วผมผ่านมาเนี่ยตะลุยเกษาตัดผมท่านชายนะครับสามารถมาอุดหนุนกันได้ต้องขอขอบคุณนะครับพี่เจ้าของบ้านนะครับที่อนุญาตให้ผมถ่ายทำรีวิวเป็นแบบไล่ไอเดียวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยมาดูร้านตัดผมในงบ เจ็ดหมื่น บาทนะครับแล้วช่างที่สร้างนะเขาเป็นญาติกับพี่เจ้าของบ้านอยู่นนทบุรีใครอยากสร้างบ้านแถวนนทบุรีต่อเติมแถวนนทบุรีกรุงเทพเดี๋ยวผมจะให้ลุงช่างเขาบอกเบอร์ให้นะครับนี่นะครับท่านผู้ชม นี่ร้านตัดผมนะครับในงบ เจ็ดหมื่น หลังคาเป็นหลังคากระเบื้องลอนคู่นะครับนี่ครับแล้วก็มีระเบียงออกมาด้วยนะครับตัวนี้ขนาดเท่าไหร่นะครับช่างครับขนาดตัวบ้านสามคูณสามนะครับนี่นะครับก็เก้าตารางเมตรท่านผู้ชม เจ็ดหมื่น บาทนะครับก็ใช้เป็นอิฐนะ นี่ฮะ ระเบียงต่างหากนะครับและระเบียงเท่าไหร่ครับช่าง ระเบียงเมตรห้าสิบคูณเมตรห้าสิบครับ ระเบียงเมตรห้าสิบคูณสามเมตรนะท่านผู้ชมนี่ครับ เจ็ดหมื่น บาทคุ้มมะเพราะว่าเราบ้านน็อกดาวน์เนี่ยถ้าเราซื้อ หลังแบบนี้ก็ เจ็ดหมื่น แปดหมื่นนะนะครับยังไม่ได้รวมค่าขนส่งอันเนี้ยช่างเขาสร้างนะพี่เขาซื้อวัสดุเองแต่ถ้ารวมค่าของค่าแรงก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชม เจ็ดหมื่น บาท นะครับเป็นแบบนี้เลยทำเป็นร้านตัดผม อืมอืมตรงนี้เป็นโครงไม้นะครับช่างบอกนะฮะ อ่าโครงไม้แข็งแล้วก็มีหน้าต่างถึงสี่บานถือว่าคุ้มค่านะนะครับหลังคาก็เย็นเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนี่นะครับตอนนี้ช่างเขาก็จริงๆเขากำลังจะเทพื้นด้านหน้านะก็คือรวมในราคานี้ท่านผู้ชมพร้อมอยู่พร้อมประตูพร้อมทาสี เจ็ดหมื่น บาทนะครับใครสนใจนะครับผลงานช่างเดี๋ยวผมขออนุญาตดูผลงานก่อนว่าผลงานเป็นยังไงบ้างท่านผู้ชม นะครับเข้ามาอันนี้ปูกระเบื้องมาครับช่าง อ๋อคือพื้นเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะแพนให้ดูนะ
ใหม่ๆเลยอ่ะ
นี่ครับพื้นเนี่ยเพิ่งจะเทนะฮะเดี๋ยวก็จะขัดมันนะครับ นี่เป็นแบบนี้
มันแล้วก็จะเอาไอ้เบื้องยางมาลง
อ๋อทำเป็นกระเบื้องยางในงบ เจ็ดหมื่น ท่านผู้ชมนะครับจริงๆเราก็สามารถปูกระเบื้องหรือทำเป็นกระเบื้องยางได้นะครับด้านบนก็เป็นฝ้าแผ่นนะครับแบบเป็นฝ้าแฝนนี่ นะครับในงบ เจ็ดหมื่น บาทนะครับการฉาบโอ้โห ถือว่าฉาบเนียนนะเท่าที่ดูนะครับเนี่ยฮะ ฉาบเนียนนะ นี่นะครับก็เป็นธรรมชาติครับอิฐบล็อกนะฮะท่านผู้ชมนี่ เจ็ดหมื่น บาทสวยงามมากนะครับแล้วก็นี่นะครับช่าง นี่เป็นประมาณแบบนี้อ่ะเดี๋ยวนะครับคร่าวๆนะครับที่บอกไปรายละเอียดก็จะประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูโครงด้านบนโครงด้านบนนี่เป็นไม้หมดเลยนะครับช่างเนาะ นะครับสวยนะท่านผู้ชม ถ้าเสร็จแล้วน่าจะสวยวันนี้อันนี้เขาจะทาสีอะไรครับช่าง
ขาว
สีขาว นะอ่ะเดี๋ยวเสร็จแล้วเนี่ยใครสนใจอันนี้คือช่างรับจังหวัดไหนบ้างครับ
ส่วนมากจะทำจังหวัดนนท์ ส่วนมากจะทำจังหวัดนนท์
ครับ
อืม
อ่าช่างรับจังหวัดนนท์
อืม
ถ้าใครสนใจเนี่ยจะจ้างช่างคือช่างทำสร้างบ้านอะไรบ้างครับ
สร้างทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ใช่
ครับแล้วเออช่างก็มีทีมงานครบหมดเลยเนาะ
มีมี
ครับแล้วใครสนใจเขาจะสามารถติดต่อชื่อช่างอะไรครับผม
ช่างสมปอง
ช่างสมปอง
ใช่ใช่
จะสามารถติดต่อเบอร์ช่างได้ที่ไหนครับ
ศูนย์แปดสอง
เออ
เจ็ดแปดหก แปดเก้าแปดสี่
โอเคครับ
โอเค
เดี๋ยวผมไปถามเบอร์เจเขา อ่ะนะครับเดี๋ยวขอเบอร์ใหม่ฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ อ่านี่ฮะถ้าใครสนใจสร้างบ้านจังหวัดนนทบุรีอย่างเดียวเนาะ
จ้ะ
อ่าเบอร์อะไรครับผม
ศูนย์แปดสอง เจ็ดแปด <laughs> เจ็ดแปดอะไรนะ <laughs> เจ็ดแปดหก แปดเก้าแปดสี่
อ่านะครับอ่าขอทวนอีกรอบหนึ่งครับ
ศูนย์แปดสองเจ็ดแปดหกแปดเก้าแปดสี่
โอเคนะครับนี่นะครับท่านผู้ชมก็ช่างเขาบอกเบอร์เขาอาจจะเอ่อแปลกๆเนาะคือเรามาถ่ายทำอย่างเงี้ยครับก็คือจะเขินกล้องนะฮะบรรยากาศจะเป็นประมาณแบบนี้นะครับสวยมากนะ เท่าที่ดูแล้วด้านบนก็เป็นเอ่อฝ้าฉาบเรียบนะครับภายนอกเป็นกระเบื้องนะฮะทรงจะเป็นประมาณแบบนี้เลยนะครับประตูก็จะเป็นประตูไม้ในราคาเนี้ยพี่เจ้าของก็ซื้อของเองแล้วก็รวมค่าแรงช่างเนี่ยเจ็ดหมื่นนะครับแต่ถ้าช่างเขารับเนี่ยช่างสมปองก็รับ เจ็ดหมื่น ก็แบบนี้ได้นะครับสร้างบ้านได้หลายแบบหลายสไตล์นะอยู่ที่คุยกันก็สามารถโทรหาช่างสมปองได้โดยตรงนะครับทางผมผ่านมาเนี่ยก็เลยมารีวิวและที่สำคัญฝากไว้ด้วยนะใครอยู่อำเภอบ้านค่ายนะครับตะลุยเกษาตัดผมชายนะครับฝากมาอุดหนุนพี่ๆเขาด้วยนะเพราะว่าเขาย้ายผมถ่ายทำรีวิวนะครับขอบคุณมากๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ผมน้องบูมขอตัวลาไปก่อนนะครับ